สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแต่ก่อนอื่นอยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเรากันเยอะๆนะครับทาง YouTube จะได้เพิ่มการมองเห็นให้กับช่องของเราให้มากขึ้นทำให้เพื่อนๆที่ไม่เคยมองเห็นช่องของเราจะได้มองเห็นช่องของเรากันมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ผ่านมาผมป่วยผมเลยไม่ได้ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันตั้งนานเลยถึงแม้ตอนนี้ผมยังไม่หายดีแต่ก็ดีขึ้นมากพอที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปฟังข่าวสารฟุตบอลเรามาดูผลบอลที่ลงเล่นกันเมื่อคืนนี้กันก่อนดีกว่า เมื่อวานนี้ยังมีฟุตบอลที่น่าสนใจลงเล่นกันหลายคู่หลายรายการกันเหมือนเดิมรายการที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองเมื่อวานนี้มีทีมที่ลงเล่นกันทั้งหมดสองคู่ทีมชุดขาวเรอัลมาดริดเปิดบ้านเสมอกับทีมอาเบไลซิกหนึ่งประตูต่อหนึ่งรวมผลสองนัดทีมชุดขาวผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายด้วยประตูรวมสองประตูต่อหนึ่งอีกหนึ่งคู่ที่ลงเล่นเมื่อวานนี้ทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะทีมโคเปนเฮเกนสามประตูต่อหนึ่งรวมผลสองนัดทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายด้วยประตูรวมหกประตูต่อสองส่วนอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจก็คือฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อวานมีคู่ที่น่าสนใจลงเล่นกันทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนทำได้แค่บุกไปเสมอทีมควีนปาร์คแรนเจอร์สองประตูต่อสองทำให้ตอนนี้ทีมเวสต์บรอมวิชอยู่ในอันดับที่ห้ามีคะแนนอยู่หกสิบแต้มแต่นำหน้าทีมฮัลซิตี้ทีมอันดับหกแค่สามแต้มและนำทีมนอริชทีมอันดับเจ็ดอยู่ห้าแต้มเท่านั้นซึ่งเมื่อวานนี้ทีมนอริชก็มีโปรแกรมลงเล่นด้วยแต่พลาดท่าบุกไปแพ้ทีมมิดเดิลสโบนไปหนึ่งประตูต่อสามทำให้เขาอดทำคะแนนไล่จี้กลุ่มเพลย์ออฟเลื่อนชั้นส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เราไปเริ่มข่าวกันที่ทีมบอร์นมัธกันก่อนเรื่องนี้มาจากฟาบริซิโอโรมาโนสายข่าวชื่อดังเขาได้รายงานว่าริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการด้านเทคนิคของทีมบอร์นมัธชุดใหญ่อายุ สี่สิบสี่ ปีชาวสกอตแลนด์ได้ประกาศลาออกจากสโมสรบอร์นมัธหลังจบฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วและทางสโมสรบอร์นมัธก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าพวกเขาจะดันไซมอนฟรานซิสผู้ช่วยของริชาร์ดฮิลชาวอังกฤษอายุ สามสิบเก้า ปีให้ขึ้นมารับตำแหน่งผู้อำนวยการด้านเทคนิคของทีมบอร์นมัธชุดใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แทนและฟาบริซิโอโรมาโนยังได้บอกอีกว่าทีมต่อไปที่ริชาร์ดฮิลจะเข้าไปทำงานด้วยนั่นก็คือทีมหงแดง liverpool เรื่องนี้ทางช่อง เอช ดี Channel มองว่าทีมต่อไปที่ริชาร์ดฮิลจะเข้าไปทำงานด้วยนั้นฟาบริซิโอโรมาโนมองว่าเขาจะไปทำงานให้กับทีม liverpool แต่ที่ผ่านมาก็มีหลายสื่อเหมือนกันที่ได้บอกว่าเขาน่าจะไปทำงานให้กับทีมโรม่าทีมในลีกกันโชเซเรียอิตาลีมากกว่าคงต้องมารอดูกันว่าในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ริชาร์ดฮิลจะย้ายไปทำงานให้กับทีมใด ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นข่าวของสเตฟานออเตกานักเตะผู้รักษาประตูมือสองของทีมเรือใบสีฟ้า เรื่องนี้ฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กสายข่าวเยอรมันของสื่อสกายสปอร์ตเยอรมัน เขาได้รายงานแบบ exclusive ว่าสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของสเตฟานออเตกาชาวเยอรมันอายุ สามสิบเอ็ด ปีกับทีมเรือใบสีฟ้านั้น ซอแววว่าจะล่ม ทั้งนี้สัญญาของนักเตะจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ ส่วนสาเหตุนั้นไม่เกี่ยวกับค่าเหนื่อย แต่เป็นเพราะว่าตัวนักเตะมีความคิดว่า เขาพร้อมที่จะขึ้นเป็นมือหนึ่งแล้ว จึงมีความคิดที่จะหาทีมสักทีม ที่สามารถการันตีมือหนึ่งให้กับตัวเขาได้ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่หลายทีมที่ให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ รวมไปถึงทีมอันเดอร์เลชทีมจากลีกประเทศเบลเยียม ที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกัน เรื่องนี้ผมมองว่า ตอนที่นักเตะย้ายจากทีมบีเลเฟลมาร่วมทีมเรือใบสีฟ้านั้น ฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กเป็นคนแรกที่รายงาน ดังนั้นผมจึงคิดว่า ข่าวนี้ก็น่าจะมีความน่าเชื่อถือ สามารถรับฟังได้อยู่เหมือนกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมปีศาจแดง manchesterunited ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานผ่านสื่อคอออฟไซด์ว่า สโมสร manchesterunited กำลังให้ความสนใจในตัวของ ชูเอาเนเวส นักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกส อายุ สิบเก้า ปีของทีมเบนฟิก้าทีมในลีกประเทศโปรตุเกส เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และได้มีการส่งทีมงานแมวมองไปส่องดูฟอร์มของนักเตะรายนี้แล้วด้วย ซึ่งทางทีมเบนฟิก้าได้มีการตั้งค่าฉีกสัญญานักเตะรายนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร นอกจากทีมปีศาจแดงที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้ว ก็ยังมีทีมเพื่อนร่วมเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ให้ความสนใจในตัวดาวรุ่งรายนี้อยู่ด้วยเช่นกัน และพวกเขาก็มีการส่งทีมงานแมวมองย่องไปดูฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ด้วยเหมือนกัน ฟาบริซิโอโรมาโนยังมีการกล่าวถึงคาเซมิโร่นักเตะมิดฟิลด์อีกหนึ่งรายของทีมปีศาจแดงด้วยว่า ทีมในลีกประเทศซาอุดีอาระเบียยังคงให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมแต่อย่างใด เนื่องจากตอนนี้นักเตะยังต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ ทีมในลีกประเทศซาอุได้ให้ความสนใจในตัวคาเซมิโร่ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว และในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทีมในลีกซาอุยังมีการติดต่อเข้ามาถามสถานการณ์กับทางนักเตะ แต่ทีมจากซาอุยังไม่เคยติดต่อผ่านทางสโมสรปีศาจแดงเลย อีกหนึ่งข่าวของทีมปีศาจแดง ก็ยังเป็นข่าวการขายนักเตะ คราวนี้เป็นการรายงานของซามูเอล ลักเฮิร์ตผู้สื่อข่าวสายปีศาจแดงของสื่อแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเขาได้รายงานว่า สโมสร manchesterunited พร้อมที่จะรับข้อเสนอจากทีมต่างๆที่จะขอซื้อตัว แอนโทนีนักเตะตำแหน่งปีกขวาทีมชาติบราซิล อายุ ยี่สิบสี่ ปีของทีมปีศาจแดง เพื่อให้นักเตะย้ายออกจากทีมปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ ที่ผ่านมาก็มีข้อเสนอซื้อเข้ามาเหมือนกัน แต่ที่ผ่านมาตัวเลขข้อเสนอที่เข้ามาอย่างมากก็แค่ สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ทางทีมปีศาจแดงยอมรับไม่ได้ สาเหตุที่ยอมรับไม่ได้ไม่ได้เป็นเพราะทีมปีศาจแดงตั้งราคาขายนักเตะรายนี้สูงกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ แต่เป็นเพราะหลักการคำนวณของกฎการเงิน บีบบังคับให้ทีมปีศาจแดงต้องขายนักเตะรายนี้ให้ได้อย่างน้อยประมาณ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ขึ้นไป ทั้งนี้ตัวเลข ห้าสิบสอง ล้านปอนด์มาจากการที่ทีมปีศาจแดงซื้อนักเตะรายนี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ฤดูกาลที่แล้วด้วยราคา แปดสิบหก ล้านปอนด์และด้วยกฎการเงินจะยอมให้นักเตะสามารถเซ็นสัญญาได้สูงสุดครั้งละ ห้า ปี ดังนั้นจุดคุ้มทุนของนักเตะรายนี้จะอยู่ที่ปีละประมาณ สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ หลังจบฤดูกาลนี้แอนโทนีจะอยู่กับทีมปีศาจแดงครบ สอง ปี ดังนั้นจุดคุ้มทุนของเขาหลังจบฤดูกาลนี้จะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์ จะเห็นได้ว่าหลังจบฤดูกาลนี้ทีมปีศาจแดงยังขาดทุนกับนักเตะรายนี้อยู่ถึง ห้าสิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ ซึ่งตีเป็นตัวเลขกลมๆก็คือ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นั่นเอง และถ้าทีมปีศาจแดงขายนักเตะรายนี้ได้แค่ สามสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นก็จะเท่ากับว่าทีมแมนยูจะขาดทุนกับนักเตะรายนี้ถึง ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ ซึ่งมันจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้ทีมปีศาจแดงทำผิดกฎการเงินของทางยูฟ่ามากขึ้น และเป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำผิดกฎการเงินของทางพรีเมียร์ลีกมากขึ้นด้วยเช่นกัน มันจึงเป็นปัญหาของท่านเซอร์จิมจะต้องหาทางแก้ไข จะยอมตัดใจขายขาดทุน เพิ่มความเสี่ยงที่จะทำผิดกฎการเงิน หรือจะเก็บนักเตะรายนี้ไว้จนกว่าจะได้ราคาที่เหมาะสม ซึ่งนั่นอาจจะส่งผลกระทบต่อผลงานในสนามของทีมปีศาจแดงด้วยก็ได้เช่นกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กสายข่าวเสือใต้ของสื่อสกายสปอร์ตเยอรมันเขาได้รายงานว่า ตอนนี้สโมสรเสือใต้ได้กลับมาให้ความสนใจในตัวของเจเรมี่ฟริมฟงนักเตะแบ็คขวาทีมชาติฮอลแลนด์ อายุ ยี่สิบสาม ปีของทีมเลเวอร์คูเซ่นอีกครั้ง เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมเสือใต้ในช่วงซัมเมอร์นี้ คาดว่าค่าตัวของนักเตะรายนี้อยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านยูโร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมเสือใต้คนใหม่ ว่าเขาจะสนใจร่วมงานกับนักเตะรายนี้หรือไม่ ถ้าผู้จัดการทีมเสือใต้คนใหม่ สนใจอยากที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้ ในช่วงซัมเมอร์นี้เจเรมี่ฟริมฟงจะกลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของทีมเสือใต้เลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ